สวัสดีค่ะทุกคนเรามาพบกับ อี พี ภาคสุดท้ายของน้ำพริกหอมแดงนะคะ ตอนนี้เราจะเป็นเรียกมันว่าภาคกินค่ะ ตอนนี้คือปลาช่อนด้วยความที่มันเป็นหม้อกระทะไฟฟ้าค่ะ มันก็ใช้เวลานานกว่ามันจะทอดเหลืองอะค่ะ ตอนนี้ Sayrung หิวข้าวมาก สองทุ่มกว่าแล้วไม่ไหว Sayrung จะกินน้ำพริกหอมแดง ผักกระเฉด ยอดผักกระถิน แล้วก็เนี่ยค่ะ ข้าวสวยก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เรียกว่า อี พี ภาคกินหิวข้าวมากค่ะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก็จะโซยให้ดูหนึ่งคำนะคะ วิธีการกินเริ่มต้นเราอย่าเพิ่งกินผักค่ะ เรากินน้ำพริกกับข้าวก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รสชาติว่าน้ำพริกกับข้าวเนี่ยมันพอดีหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ Sayrung หิวไส้จะขาดแล้วเนี่ย นี่ค่ะ Sayrung ก็จะเอาน้ำพริกหอมแดงนะคะ นี่เห็นไหม ใส่ไปหน้าข้าวของเราค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จบนะคะ อ่า ค่ะ จะกินแล้วนะ อือหือ อร่อยทุกคน เค็มกำลังดี เค็มพอดี เปรี้ยวพอดี นัวพอดี อันนี้คือรสชาติของ Sayrung นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากชิมน้ำพริกหอมแดงแล้วก็ยอดกระถินนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆกับปลาทอดนะคะ ก็มาเที่ยวสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung ได้ สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของเรานะ ในอนาคตเนี่ยเราจะทำเป็นโฮมสเตย์นะคะ ชื่อว่าโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณ Sayrung จะทำเป็นโฮมสเตย์สไตล์บ้านสวน แล้วก็มีคาเฟ่ให้ทุกคนนั่งเล่น แล้วก็คาเฟ่ของเราเนี่ย เราจะให้นั่งเล่น มัน มันไม่ใช่คาเฟ่ใหญ่ จะเป็นคาเฟ่ประมาณเล็กๆอะค่ะ Sayrung ก็จะเป็นคาเฟ่ที่รับเฉพาะลูกค้าที่มานอนโฮมสเตย์ อ่า นึกไหม เสร็จแล้วก็เป็นความเป็นส่วนตัว เหมือนคุณได้ยินคำว่าบ้านสวนของเราไหมคะ เหมือนกับว่าคุณมานอนบ้านสวนตรงเนี้ย มันคือบ้านสวนของคุณ อ่า นั่นแหละค่ะ ถ้าอยากกินเมนูเหล่านี้จะเป็นเมนู signature ของโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณ ณ สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญค่ะ คือพื้นที่สวนมะยงชิดเนี่ย Sayrung จะเรียกเขาว่าสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญ อ่ะ ในส่วนของคาเฟ่เราจะแยกออกไปนะคะ ก็จะเรียกเป็นโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณค่ะ บ้านสวนของคุณเลยนะคะ คุณอยากกินเมนูแบบนี้หน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ย Sayrung คิดว่าน่าจะลงเสาเข็มได้ปีหน้านะคะ Sayrung กำลังเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะดำเนินการก่อสร้างอยู่ ก็คิดว่าน่าจะลงเสาเข็มได้ปีหน้านะคะ มีเมนูอีกหลายเมนูเลยที่ Sayrung จะอัปเดตลงไปในช่อง YouTube นะคะ เบื้องต้นนะคะ ก็ไปติดตามในช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ แล้วก็ ติดตาม เพจ Facebook ของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะตอนนี้เนี่ย Sayrung จะไม่ลงเมนูอาหารไปในสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะคะเพราะว่ามันยังไม่มีบ้านสวนไงคะมันยังไม่มีโฮมสเตย์มันมีแต่สวน Sayrung ก็เลยทำเมนูอาหารเหล่านี้ลงไปในช่อง YouTube ก่อนนะคะแล้วพอเราเรามีโฮมสเตย์แล้วเนี่ย เมนูอาหารเหล่านี้เราก็จะบรรจุลงไปในเพจของโฮมสเตย์นะคะเพราะมันเป็นอาหารที่เก็บมาจากตู้เย็นที่อยู่ในสวน แล้วก็เอามากินสดๆนะคะแล้วก็กินเป็นเมนู signature ประมาณนี้นะคะตอนนี้ปลาของเราก็ใกล้จะเหลืองแล้วในระหว่างที่เราคุยรอนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ Sayrung ก็ชิมหอมน้ำพริกหอมแดงกับข้าวสวยร้อนๆให้ชิมให้ดูแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้คือถ้า Sayrung จะเด็ดกระถินมาโปะด้วยเนี่ย Sayrung ก็มือไม่ว่างอะ่ะเอาเป็นว่าคุณก็จินตนาการเอาแล้วกันเนาะ ปีหน้า coming soon นะคะ Homestay and Cafe บ้านสวนของคุณเนี่ย Sayrung จะดำเนินการแล้วเสร็จนะคะถ้าใครท่านใดสนใจที่จะมาเช็คอินนะคะก็ติดตามได้ทางหน้าเพจหน้าเพจ Facebook ของ สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญหรือว่าติดตามที่ช่อง YouTube ของ Sayrung ได้เลยนะคะแล้วก็ในอนาคต Sayrung ก็จะเปิดเพจ Facebook ของ Homestay and Cafe บ้านสวนของคุณนะคะก็สามารถที่จะติดตามกันได้แล้วก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาจองพักได้เลยอะไรประมาณนี้ราคาเป็นกันเองสไตล์โฮมสเตย์บ้านสวนนะคะ ของ Sayrung จะอยู่ที่ซอยหนองกระเพาะสามหมู่ที่สองบ้านหนองกระเพาะตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะแล้วก็อยู่ติดวัดมณีวงศ์เลยห่างจากวัดมณีวงศ์ประมาณสองร้อยเมตรเองค่ะวัดมณีวงศ์จะอยู่ซอยหนึ่งนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะมีซอยสองแล้วก็ของ Sayrung อยู่ซอยสามค่ะอยู่ห่างจากวัดมณีวงศ์นิดเดียวเลยเราอยู่ใกล้วัดมณีวงศ์มากเลยค่ะนะคะใครอยากจะมาเที่ยวถ้ำพญานาคแล้วก็มานอนโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณณดินแดนสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญอันเงียบสงบและสัปปายะเหมาะแก่การ นอนบ้านสวนของตัวเองนะคะเหมาะกับความเงียบสงบเหมาะกับความสันโดษเหมาะกับความร่มรื่นสไตล์บ้านสวนแล้วก็ Sayrung จะทำออกมาในแนวของการใครที่แบบว่าชอบปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเงี้ยค่ะก็มาเช็คอินมาพักได้นะคะเพราะ Sayrung ก็เป็นสไตล์ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่แล้วก็สามารถที่จะแชร์แชร์กันได้นะคะไม่ใช่สอนนะคะเรียกว่าแชร์กัน Sayrung ก็จะอุปถากดูแลอาหารให้นะคะแล้วก็มีค่าบริการอาหารแล้วก็ค่าที่พักไม่แพงมากค่ะสไตล์โฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของเราเนี่ยจะเป็นในลักษณะ ของกิมมิกนะคะออกมาสไตล์บ้านสวนนะคะมีความเงียบความสงบความสันโดษความเป็นกันเองความเป็นเจ้าของบ้านสวนแล้วก็สามารถที่จะ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิในพื้นที่ของเราได้เพราะว่ามันมีความสัปปายะในทางธรรมมีความเงียบความสงบมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เสลุงขายโฆษณาไปก่อนในช่อง YouTube นะคะในอนาคตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด coming soon สายลุงจะลงเสาเข็มโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณแล้วก็จะเปิดเพจแล้วก็อัปเดตความคืบหน้าให้ดูเป็นระยะระยะระหว่างนี้ก็กดติดตามช่อง YouTube ของสายลุงแล้วก็เพจ Facebook สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญไว้ก่อนนะคะประมาณสักต้นปีหกเจ็ดเนี่ยเราก็จะมีผลผลิตมะยงชิดนะคะก็สามารถที่จะสั่งผลผลิตมะยงชิดของเราเนี่ยไปรับประทานกันได้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลผลิตมะยงชิดของสายลุงแล้วก็ออเดอร์สายลุงด้วยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ